Oh. เดือนแปดบุเข้าพันชนาเดือนเก้านั้นนาบุญพระกับลีิเดือนเ0อบุเขา้าจักฤทอทาออกพันชา เดือนสิบสองจำคลองมันนาหน้ำหาอาบุญกระเทีนระเพนีอนสันหาตั้งแต่เกา่าโบราณมา อวนพระเวทเดือนห้าเขตอาบุนสงการเดือนหกอาบุนบงังไฟเดือนเก็ดหายอาบุนสำราเดือนแปดบุญขาพันชาเดือนเ,ตตเก้กา ุญประดับลีน,นเนดือนสีบอวบุญเข้าชจเรสอเอธหาออกันจาเดือนจิบจองกำงองพองมันมาานนำหาอวบุญกระทีนประเพณีอีสันหา kata Step到口感なんか... kata ได้ได้หมดได้หมดยึดน้อมหลายเอกมาหัว ไอ้ลูกตงมางทยอ่าง้เลยไ่็บนยืน้ม 咁我地呀知呀話冇點話單啲咁咁啲咁啲啲呀話啲呀面 เทติสาวกตัมมานุยจึงตวันเมื่อเห็นด้วนเตจสสาวะโพติยอมมองขรัวเทขตวาตะกัดประมตะนวขรัวเทติเลอมาเยจตสาวพอรติพอรังาลวตมามนคามา ຂໍຕອນຕ່ວເຕມາທີ່ຈະມາໂຮງງານໂຮງແຮມບໍ

มนโยมหาปาลุนิวนมาท้อยเฮตายดาสาพะพายเนนพะเรตวะพาระเถสัพพะปะกอนสังโฆโยมต้องมาเจนะสัตตะวะ <mí> โอ้เทวังตวังวิชัยโยโอยะใจนอนสัจญามะอัตตะอัพพรรวะจิตตังปะลันดัน สัพพระเมสัพพะสมทิมัมมังเจ้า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 เจาเาเว้าเจ้าจาเจ้าเจ้าเจาเจ้าเจ้าเาเจ้าเ้าอจ้าเจ้นเจ้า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 เจ้ใจ้อเจ้จจ้าเจเา้าา parule parurachin tampan langke si se patala viwa parule Dikat Tuhan alam hati Batakini Jatuhi Ramadari Sempatakina Layakamang Wacatamang Batakina Menotamang चार्दा claro किने